สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันนะครับในส่วนของ เลขที่ควรจะมาบังคับสิบหน่วยบนนะก็ตามสัญญานะครับ แล้วก็ในสูตรนี้นะเป็นที่น่าเสียดาย มากๆเลยนะครับในส่วนต่างๆ ที่เราคำนวณไปนะจำได้ไหมเอ่ยสูตรนี้นะครับซึ่งในสูตรนี้ที่เป็นสัญจรนะ ก็คำนวณได้เจ็ดศูนย์สี่ออกที่สามสามสองนะ ก็ผิดไปหนึ่งงวดนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บนะครับก็คำนวณต่อได้เลขเด่นบังคับสิบหน่วยก็คือศูนย์ สาม สี่นะผลออกที่เจ็ดศูนย์สามนะ ก็เป็นอะไรที่เจ็บปวดพอสมควรเพราะว่าสูตรนี้เราเคยตามกันมา เมื่อหลุดนะครับแอดมินไม่ได้ลงต่อนะครับ แล้วก็ แอดมินก็มาคำนวณย้อนหลังผลปรากฏว่าคำนวณได้เลข ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับออกที่เจ็ดศูนย์สามนะครับ สามตัวเลยนะ ทั้งเลขศูนย์เลขสามและก็เลขเจ็ดนะครับทีนี้นะเดี๋ยวเราก็มาตามสูตรนี้กันว่าจะได้เลขอะไรนะครับไปรับชมครับ ครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาถึงวาระของเด่นบนนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วแอดมินก็ลงในส่วนของเด่นล่างไปแล้วนะอันนี้ก็ถึงคิวของเด่นบนหนึ่งตุลาหกห้านะแอดมินจะใช้ในส่วนของเด่นสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับเพื่อหาสิบหน่วยบนก่อนนะส่วนหลักร้อยเราจะไปหากันทีหลังนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะเราจะมาหาในส่วนของสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับหาเลขเด่นแล้วก็ประกบคู่เหมือนกับเด่นล่างนะอันนี้ให้ดูเด่นล่างก่อน ของเราก็ทำไปแล้วนะ ในส่วนนี้ก็จะได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสามเป็นตัวเด่นนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามนั้นก็เป็นตัวรองนะอันนี้ก็ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ และ ในคลิปนี้นะเราก็มาดูกันนะครับเด่นสิบหน่วยบนนะใช้วิธีเดียวกันกับสองตัวล่างจะได้คู่ชุดนะ สองตัวบนคือเลขอะไรนะเดี๋ยวเราก็ไปคำนวณแล้วก็ไปวิเคราะห์กันนะครับไปเราชมครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนที่เราเกริ่นไว้ข้างต้นคลิปนะครับก็คือในงวดก่อนคำนวณได้ศูนย์ สาม เจ็ดนะออกที่เจ็ดศูนย์สามนะเดี๋ยวเรามาคำนวณต่อนะครับสูตรนี้เคยหลุดที่สัญจรเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็อันนี้เป็นสถิติของเขานะครับให้ดูนิดนึงก่อน เป็นเด่นสิบหน่วยบนสูตรเก่านะครับ ทีนี้หน้ากระดาษมันหมดแล้วนะแอดมินก็เลย คิดว่าจะ ต่อกระดาษแผ่นใหม่ นะอันนี้คือสูตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเด่นสิบหน่วยบนสูตรนี้ จะเดินต่อหรือไม่ นะเพราะงวดที่แล้วนั้นนะครับ ทำผลงานไว้ดีทีเดียวก็คือได้ศูนย์ สาม เจ็ดนะออกที่เลข เจ็ดศูนย์สามนะเดี๋ยวเราก็มาตามต่อนะครับขออนุญาตนะครับขึ้นแผ่นกระดาษหน้าใหม่นะก็เขียนย้อนให้ท่านสมาชิกนิดนึงนะในงวดก่อนก็คำนวณได้ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับออกที่เจ็ดศูนย์สามเพราะฉะนั้นนะครับ มาทั้งหมดเลย เจ็บปวดจริงๆนะครับท่านสมาชิกพอเราไม่ตามปุ๊บมาแบบเนี้ยนะเลขรัฐบาลนะครับแต่ว่าเราจะเน้นเฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเลขที่เข้ามาก็คือเลขศูนย์ กับเลขสามตัวนี้นะครับศูนย์และสามนะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับแล้วก็สูตรก็เห็นแล้วข้างบนนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาคำนวณต่อวิธีคำนวณก็คือเราจะใช้หลักพันนะดูก่อนนะครับ หลักพันก็คือเลขสามตัวนี้ นะ ก็นำเลขสามมาใส่เป็นตำแหน่งแรกนะครับ บวกด้วยนะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้าตัวนี้นะก็นำเลขเก้ามาใส่ แล้วก็ท่านสมาชิกก็บวกสี่คงที่แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเราจะได้สามบวกเก้าเป็นสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองและนำเลขสองไปบวกสี่ ก็ได้เลขหกตัวแรกนะครับ ตำแหน่งต่อไปบวกสามคงที่ บวกสามที่ก็เป็นเลขเก้านะบวกสี่คงที่อีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะเป็นสิบสามเอาตัวหน่วยก็คือเลขสาม แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้จะได้อยู่ที่หก เก้าและเลขสามนะ สวยทีเดียวนะครับจะติดไหมในสิบหน่วยบนงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนะ แอดมินมองที่เลขหกกับเลขสามนะครับแล้วก็เลขเก้าก็ไม่แน่ใจนะก็ละไว้ก่อนนะครับทีนี้เราไปดูอีกสูตรหนึ่งที่เข้ามานะครับเด่นสิบหน่วยบนเช่นเดียวกันไปรับชมครับเป็นเด่นสิบหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะอันนี้ตั้งแต่ที่ออกห้าแปดสามนะครับ
อันนี้ก็จะ
เราได้ศูนย์ หนึ่ง สองถ้าจะติดสิบหน่วยต้องเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็จะเป็นเลขสาม นะเพิ่มเป็นสี่ตัวนะครับอันนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นสอง นะแล้วก็ในงวดล่าสุดก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะถ้าเพิ่มอีกตัวก็เป็นเลขสามตรงนี้ นะ ก็จะปรับสูตรให้เป็นทั้งหมดสี่ตัวเลขเพื่อ ให้สูตรนี้เดินต่อนะเข้าใจตามนี้ก่อนนะซึ่งในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับก็ได้เลขตรงนี้ ก็คือเลขเจ็ดศูนย์สาม เจ็ด ศูนย์และเลขสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเลขศูนย์ตัวนี้ กับเลขสามตัวนี้ ติดสิบหน่วย นะครับ ในงวดก่อนก็จะมีเลขสอง นะติดหลักหน่วย แล้วก็งวดถัดมานู้นนะครับก็จะมีเลขสาม ติดที่หลักหน่วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นสูตรนี้จากสามตัวจะปรับให้เป็นสี่ตัวนะเพื่อให้สูตรนี้เดินต่อนะก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสถิติที่เราปรับสูตรมาสูตรนี้เคยปรับสูตรแล้วครั้งหนึ่งถ้าท่านสมาชิกจำได้นะแล้วเราก็จะปรับสูตรอีกเป็นสี่ตัว เพื่อให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นนะครับเข้าใจตามนี้ทีนี้มันสุดหน้ากระดาษเดี๋ยวเราก็ไปคำนวณในหน้ากระดาษใหม่นะครับครับทีนี้แอดมินก็ปรับให้เป็นสี่ตัวเลขนะในงวดก่อนก็คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับกองสลากก็ประกาศเจ็ดศูนย์สามเพราะนั้นเลขศูนย์เลขนี้ กับเลขสามตัวนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยนะอันนี้ก็เป็นสูตรเด่นสิบหน่วย นะก็ปรับสูตรลองดูนะเป็นสี่ตัวเลขเพื่อให้ตัวเลขนั้นชัดเจนขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูแนวทางของสูตรนี้กันนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับคูณสี่คงที่นะ ก็นำเลขเจ็ดรางวัลที่หนึ่งคูณสี่คงที่นะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะบวกด้วยนะครับหน่วยที่หนึ่งก็คือเลขสามตัวนี้นะครับก็นำเลขสามมาใส่นะ แล้วก็ท่านสมาชิกก็บวกหกคงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเราจะได้ แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยก็คือเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งไปบวกหกก็เป็นเลขเจ็ดตัวนี้ นะ บวกหนึ่งนะครับเป็นเลขแปด บวกหนึ่ง ก็เป็นเลขเก้านะครับบวกอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเลขศูนย์ นะอันนี้เอาไว้เผื่อเลือกนะครับก็จริงๆแล้วจะเด่นอยู่ที่เจ็ด แปด เก้านั่นเองนะในสูตรนี้นะครับ บังคับสิบหน่วยจะมาไหมเจ็ด แปด เก้านะครับ ก็สถิติก็ได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่าสูตรนี้ปรับสูตรนะเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเด่นสิบหน่วยสูตรใหม่นะครับในสูตรต่อไปไปรับชมครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยสูตรใหม่ทั้งหมดห้าตัวเลขนะครับแต่ยังไม่ต้องไปตกใจเพราะว่าสูตรนี้เป็นเด่นสิบหน่วยบนระยะยาวนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือ เจ็ดศูนย์สาม นะ หนึ่งในห้าหรือสองในห้าจะมาสิบหน่วยบนนะครับแล้วก็ในสูตรนี้เลขสามก็ติด ในงวดก่อนแอดมินฟันที่เลขสองนะไม่มามาเลขสามนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะหาข้อมูลกันไปนะครับอันนี้สูตรก็คือเราจะใช้หลักแสนนะหลักแสนนะครับแสนก็คือเลขเก้าตัวนี้นะครับคูณสองคงที่เก้า สอง สิบแปด เอาแต่หน่วยคือเลขแปดมาใส่ไว้นะครับบวกด้วยนะสิบรางวัลที่หนึ่งนะสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ตัวนี้นะครับก็นำเลขศูนย์มาใส่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่แบบนี้นะครับก็เราก็จะได้แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเลขเก้าตัวแรก บวกหนึ่งคงที่ไปเป็นสิบเอาแต่หน่วยก็คือเลขศูนย์นะครับบวกสี่คงที่นะก็เป็นเลขสี่ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เป็นห้าบวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นเลขหกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเด่นสิบหน่วยบนบังคับนะครับห้าตัวเลขนะจะได้เก้าศูนย์สี่ห้าหกนะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับตามนี้ อันนี้ตัดที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะเพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะครับใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปหน้าจอไปนะ แอดมินคิดว่านะ เก้าศูนย์สี่ห้าหก จะต้องติดสิบหน่วยบนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะก็ละตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแบ่งจากทั้งหมดสิบตัวเลขจะเหลืออยู่ที่ ห้าตัวเลขและตัวเลขที่คิดว่าไม่น่าจะมาแล้วก็คือเลขศูนย์ นะ เลขศูนย์ไม่น่าจะมาแล้วนะครับก็จะเหลือเก้า สี่ ห้า หกแล้วก็เลขเก้าก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นที่พิจารณาเพราะว่าอยู่หลักแสนจะไม่ค่อยมาสิบหน่วยสักเท่าไหร่เพราะนั้นมันจะเหลืออยู่ที่ สี่ ห้า หรือหกประมาณนี้นะครับทีนี้เราไปดูสิบหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะในงวดก่อนก็คำนวณได้สามเก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่เจ็ดศูนย์สาม นะเพราะนั้น ที่เราคำนวณไว้ก็จะมีเลขศูนย์ กับเลขสามติดไว้ในสำหรับสิบหน่วยบนนะครับ ตามนี้เพราะนั้น งวดใหม่เรามาดูกันนะครับสูตรก็มีว่าเราใช้หลักแสน หลักแสนคือเลขเก้านะก็นำเลขเก้ามาใส่ ตำแหน่งต่อไปคือหลักหมื่น หมื่นก็คือเลขสี่นะครับคูณสองคงที่สี่ สอง แปด ตำแหน่งต่อไปคือหลักพัน นะหลักพันก็คือเลขสามตัวนี้ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะก็นำเลขสามมาใส่ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยล่างก็คือเลขห้านะครับ ตำแหน่งต่อไปคือสิบครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบครั้งสี่คือเลขสามนะก็นำเลขสามมาใส่ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายบวกห้าคงที่นะ มาบวกกันเลยนะครับเราจะได้เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดเอาตัวหน่วยก็คือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเอาหน่วยเลขหนึ่งและหนึ่งบวกห้าก็จะเป็นเลขหกตัวแรก ตำแหน่งนี้บวกหกคงที่นะครับหก สอง สิบสองเอาตัวหน่วยก็คือเลขสองนะเดินหน้าไป เป็นเลขสามแล้วก็เดินหน้าไปก็จะเป็นเลขสี่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น บังคับสิบหน่วยบนในสูตรนี้จะได้หก สอง สาม สี่นั่นเองนะ ไอ้เบนก็คิดว่าน่าจะติดสักตัวหนึ่งนะสำหรับสิบหน่วยบนนะครับ อันนี้ก็เรื่องของสถิตินะครับอันนี้ก็สูตรใครสนใจก็แคปไปนะสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะ หก สอง สาม สี่นะยังไม่หมดนะครับแจกแบบจุกๆให้กับท่านสมาชิกไปเลยนะเราไปดูสูตรบังคับสิบหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับไปรับชมครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนบังคับสิบหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะเราก็มาดูกันนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นคำนวณได้หนึ่ง สอง สามนะกองสลากก็ประกาศเลขก็คือเจ็ดศูนย์สาม นะ แอดมินขออนุญาตเปลี่ยนปากกานะครับเป็นเลขสามนะ เพราะมีเลขสามตรงนี้ติดอยู่นะอันนี้ก็มีสามมีสองติดอยู่ไล่ดูนะครับตามนี้เพราะนั้นเรามาดูงวดใหม่นะครับว่าจะติดไหม เด่นสิบหน่วยบนอ่าสูตรหลักหมื่นตัวแรกก็คือเลขสี่นำเลขสี่มาใส่ ตำแหน่งต่อไปคือหลักพัน หลักพันคือเลขสามตัวนี้ คูณสามคงที่สาม สามเท่ากับเลขเก้า นะ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับ ต่อไปหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สองนะก็คือเลขห้าตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งสามคือเลขหกครับก็นำเลขหกมาใส่ ตำแหน่งสุดท้ายบวกเจ็ดคงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็บวกกันเลยสี่บวกเก้านะเป็นสิบสามเอาตัวเลขสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองเอาตัวเลขสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้าตัวแรก นะเดินหน้าไปเป็น หกเดินหน้าไปเป็นเลขเจ็ดเพราะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสุดนี้จะได้อยู่ที่ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็สถิติ นะ สูตรใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ ก็จะมีหลุดไปหลักร้อยหนึ่งครั้งนะหลังจากนั้นก็ เดินสิบหน่วยบนยาวๆนะก็ดูตามนี้นะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะทั้งหมดก็ห้าสูตร นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนครับทีนี้เราก็มาอยู่ในโหมดของการวิเคราะห์นะครับเด่นบนบังคับสิบหน่วยบนนะทั้งหมดห้าสูตรหนึ่งตุลาคมหกห้านะสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้าศูนย์สี่ห้าหกนะครับสูตรที่สองคำนวณได้หกสองสามสี่สูตรที่สามคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สามคำนวณได้หกเก้าสามแล้วก็สูตรสุดท้ายคำนวณได้ห้าหกเจ็ดนะครับทีนี้ท่านสมาชิกจะเห็นว่าตัวชนกันมากที่สุดนั่นก็คือเลขหก หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับแอดมินก็จะนำเลขหก มาไว้ตรงนี้นะครับ เด่นตัวแรกคือเลขหกนะ หก เอ็กซ์ หรือจะเป็น เอ็กซ์ หก นะ ยังไม่ทราบนะครับใส่ไว้ก่อน ตัวต่อไปนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวที่เป็นตัวรองนะตัวรองก็มีนะ ศูนย์ มาไปแล้วจะมาไหม ชนกันสองครั้งนะครับเลขสี่ มีสองครั้งเลขห้ามีสองครั้งนะครับ เลข เก้ามีสามครั้งเพราะนั้นเลขเก้าจะนำมาใส่ตรงนี้นะเด่นตัวรองนะครับก็คือเลขเก้า นะ ชนกันทั้งหมดสามครั้งนะครับ ตัวอื่นๆนะก็เช่นเลขสี่ นะชนสองครั้งนะครับเลขสาม ก็ชนสองครั้งนะ แล้วก็เลขห้า ชนสองครั้ง นะครับ แล้วก็เลขเจ็ดนะก็ชนสองครั้งตามนี้ นะใส่แบบนี้ก่อนนะทีนี้ ตัวเด่นก็คือเลขหกอยู่แล้วเพราะนั้น ทั้งหมด สูตรทั้งหมดนะครับเป็นเด่นบังคับสิบหน่วยบนเพราะนั้น เป็นไปได้ไหมว่ามาครบสิบหน่วยบนเลย นะ เป็นไปได้ไหมนะเราก็ลองดูนะครับว่า ทีนี้เราจะดูว่าเลขหกเนี่ยมันจะควรที่จะไปอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบนะแอดมินก็มีอีกสูตรหนึ่งที่เป็นเด่นสิบหน่วยบนเป็นสูตรที่หกนะมาวิเคราะห์กันว่าเลขหกที่เด่นนี้จะอยู่ที่หลักสิบหรือจะอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ
ไปรับชมครับ
ก็คือสูตรนี้นะครับทีนี้เรามาดูเช็คสถิติของเขากันก่อนนะก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบน เป็นสูตรที่หก แจกจุกๆให้กับท่านสมาชิกไปเลยนะครับก็ในงวดอันนี้ออกที่เก้าหนึ่งเก้านะเลขเก้าอันนี้มาที่หลักหน่วยก่อน นะ อันนี้เข้าที่หลักสิบ นะอันนี้ก็เข้าที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย อันนี้เข้าที่หลักร้อยนะก็มีอยู่แค่งวดเดียวนะพอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะเป็นหลักสิบทั้งหมดนะเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขเก้า เลขแปด เลขสาม มาสิบหมดเลยและ งวดที่ผ่านมานะครับออกที่เจ็ดศูนย์สามนะ เจ็ดศูนย์สามนะครับ ก็เข้าที่หลักสิบเช่นเดียวกันนะเป็นเด่นสิบหน่วยบนแต่ชอบมาหลักสิบ งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดรวดนะครับแล้วก็อันนี้ งวดที่แปดลองดูนะครับจะมาหลักสิบหรือไม่เราลองมาดูแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับสูตรก็คือเราจะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นะ บวกด้วยนะครับสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ บวกด้วย หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่และนำเลขสี่บวกหนึ่งก็เป็นเลขห้า บวกหนึ่ง เป็นหก บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดเพราะนั้น บังคับสิบหน่วยบนในสูตรนี้นะครับและชอบมาหลักสิบจะเด่นอยู่ที่เลขห้า หกและเจ็ดนั่นเองนะทีนี้ห้า หกและเจ็ดของเรา เมื่อมาปะทะกับเลขที่เราได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่แผงแล้วก็ไปเปรียบเทียบตัวชนอีกครั้งหนึ่งนะครับครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของอ่าแผงอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็สูตรที่ คำนวณไปนะครับก็จะได้อยู่ที่ ห้า หก และเจ็ดแบบนี้เพราะนั้น ห้า หก และเจ็ดจะต้อง นำมาไว้เป็นในส่วนของหลักสิบ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเรามีเด่นอยู่ที่เลขหกอยู่แล้วตัวนี้ หลักสิบนะเลขห้า นะห้า หก และเจ็ด นะครับ สรุปนะครับเด่นบนหนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับก็ ทั้งหมดบังคับสิบหน่วยหกสูตรนะเด่นอยู่ที่เลขหกนะครับก็นำมาใส่ในกรอบให้กับท่านสมาชิกตัวรองก็คือเก้า สี่ สาม ห้า เจ็ดและแอดมินก็จับประกบคู่สองตัวบนให้ก็คือหก เก้า หก สี่ หก สาม ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด สามถ้าเลขหกมา ก็หก สี่กับหก สามเป็นตัวเด่นนะครับถ้าห้ามาก็เป็นห้า เก้ากับห้า สามนะครับส่วนถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ด สี่กับเจ็ด สามนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับเด่นสิบหน่วยบนนะครับบังคับสิบหน่วยบนและคู่ชุดนี้อาจจะมาจริงๆก็ได้นะครับถ้าท่านสมาชิกสนใจก็นำข้อมูลดังกล่าวไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกตามนี้นะลองพิจารณาเลือกสรรดูนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในส่วนของ ฟันธงสิบล่างต่อเลยนะครับแล้วเราก็จะมาทราบกันว่าสิบล่างคือ เลขอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ